สวัสดีค่ะ นี่คือไร่มันแกวตะเภา มาดูใกล้ๆ นี่มันแกวมันแกว
ใหญ่สำคัญเลยเนาะ
อันนี้ใหญ่มากเลย ดูนี่ คือมันแกว มีใหญ่ๆไหมคะ ใหญ่กว่านี้มีอีก เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ดูมันแกวหัวนี้ ใหญ่มาก อยู่ที่นี่บอกแล้วว่ามีทุกอย่าง
หนักหลายหัวใหญ่โพด
หัวใหญ่มาก ให้ดูเทียบกับหน้าแอดมิน ใหญ่ๆถ้าภาพนิ่งไงพี่นะผมว่าภาพนิ่ง ไม่เห็นนะปุ๊บ ใหญ่มากเดี๋ยว ภาพนิ่งด้วยนะ
หนักบ่น่ะ
ที่ไร่ อันนี้น่าจะเป็นแปลงทดลองปลูกใช่ไหม
ใช่
แปลงทดลองปลูก
แปลงทดลองปลูกของ
ดู หัวเดียวใหญ่เท่าหัวคน <laughs> ดูสองหัว ใหญ่มาก เต็มไปหมดเลย มาดูมาดู ใหญ่มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใหญ่ใหญ่ นี่ เดี๋ยวหัวบักใหญ่ บอกแล้วว่ามาที่นี่มีทุกอย่าง
มันแก้วหรือบ่อือ
มันแก้วนี่มันแก้ว
แก้วหรือฟักทอง
ถอนหัวมันกัน <laughs> มันแก้ว มันถอนไม่ยากนะคะเพราะว่าดินมันแห้งแล้วแล้วก็ มันไม่ยากเลย แต่ละหัวมันโผล่มาแล้ว <laughs> มันดึงไม่ยากเลย เห็นไหม ลุ้นว่านี้จะเล็กหรือใหญ่ นี่นะ นี่ หนึ่งสอง ไม่ขึ้นไม่ขึ้น โอ้ขึ้นมาแล้วหัวใหญ่มากเลย ใหญ่ ใหญ่เท่าฟักทองเลย ใหญ่มาก อันนี้ก็ใช่นะ แต่อันนี้มัน ไม่สวย ดูดิ น่ากินมากเลย ขายบ้าง ขายบ้างดู
เอากลับไปผมต่อ
ร้อยแล้ว อันนี้มันเป็นแปลงทดลองนะคะคือไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเสียใจด้วยนะคะไม่ได้กินนะคะเพราะว่าเขาจะเอากลับไปที่กรมนะคะเพราะว่าเป็นการปลูกทดลอง ไม่ได้เอาไปขายที่ไหนนะ มาปลูกแต่ละแถวเขาจะมีแถวบอก เห็นไหมคะ มีแถว T6R1 แต่ละแถวเขาจะชั่งหัวมันด้วย ชั่งดูแต่ละแถวน้ำหนักเท่าไหร่